พี่เละพี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งแล้วก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gunrahead.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate 6 เลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Build a Boat อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีคนเนี่ยเคยคอมเมนต์ไว้ตรงคลิปแรกนะผมว่าอยากให้ผมเนี่ยทำผลปีศาจซึ่งผมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงไงผมก็เลยนึกถึงภาพ luffy ตอนที่จะกินผลโกมูโกมูไงผมก็เลยเลือกตรงนั้นมานั่นเองนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะสร้างสวยหรือเปล่าก็สร้างแบบไม่ได้สวยมากนะก็ยอมรับเลยว่าสร้างขี้เหร่มาก
Okay.
โอเคนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมตั้งแต่ผมมาลงคลิป Build a Boat เนี่ยทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ได้เยอะมากๆเลยรู้สึกว่าขอบคุณมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมด้วยล่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมด้วยเลยละกันนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยเลยจริงๆที่ทุกคนเนี่ยชอบกันนะครับผมก็เลยกดไลค์ให้กับผมโอเคมาท่านผู้ชมผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่ผมจะสร้างมันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิสิ่งที่ผมสร้างมาแล้วเนี่ยมันสวยหรือไม่สวยอันนี้ไม่มั่นใจนะครับผมผมได้ทำมาเป็นที่เรียบร้อยละ กล่อง เดี๋ยวแค่กดดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออวดนิดหนึ่งคือผมไม่อยากอวดหรอกเพราะว่ามีคนเนี่ยคอมเมนต์ว่ามันมีกันหลายคนแล้วแต่ผมอยากจะอวดนิดหนึ่งว่าผมหามาได้ละนี่ไงมีสีฟ้าสีเหลือง2อันสีเขียว1สีแดง5แล้วก็สีม่วงอีก1อันดูดิท่านผู้ชม
Wow.
ไปแอบสุ่มมาเล็กน้อยนะครับผมจริงๆผมสุ่มสีม่วงอีก100กล่องด้วยแหละไม่ใช่100ดิอีกเท่าไหร่กล่องวะ3 40หรือ50กล่องนี่แหละแต่ดวงไม่มีก็เลยไม่ออกอีกแล้วโอ้โหรู้สึกดีใจมากไอ้สุ่มได้พวกนี้ละ โอเคมาท่านผู้ชมเราจะมาเสกกล่องกันดีกว่าท่านผู้ชม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมสิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังจะเห็นเนี่ยอาจจะไม่สวยมากจนเกินไปนะผมรู้ว่าอาจจะไม่สวยเลยอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองแต่ผมพยายามทำแล้วโอเค3 2 1นี่แหละเสร็จละ <laughs> ไม่ใช่นะนี่อยู่ด้านหน้านี่ ที่ luffy มันกินไงท่านผู้ชมตอนแรกจริงๆผมจะทำไอ้รอยเนี่ยเยอะกว่านี้แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยก็เลยทำรอยเล็กๆน้อยๆอ่ะท่านผู้ชมนี่มันจะเป็นแบบเป็นอย่างนี้นะผมเป็นผลอยู่ข้างในกล่องนะผมก่อนที่
Okay.
luffy จะหยิบมาแล้วก็กินเข้าไปนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองอะไรเดียเฮ้ยท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกแล้วเราต้องลองเติมล้อให้มัน ผมลืมปรับเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคท่านผู้ชมถ้าเราเกิดว่าเราเติมล้อให้มันเนี่ยมันจะโหดเพราะว่าท่านผู้ชมมันจะแบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูสิ ปึ๊บโอเค นี่เรามาเติมล้อดีกว่าแล้วเราจะพากล่องสมบัติของเราเนี่ยไปยันเส้นชัย ไปได้หรือเปล่าเนาะ อาชึบมา วางอย่างนี้ แล้วก็ วางอย่างนี้ถ้าเรามากินลูกอมแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนไอ้เจ้ากล่องนี้ก่อนฟืบปั๊บ โอเคไหนว่า รถนี่ ไหนๆก็ไหนๆละนั่งบนก้านเลยแล้วละกัน ชึบกดเพลย์ เฮ้ยท่านผู้ชม นั่น เฮ้ยโคตรเฟี้ยว มาเลยมาเลยมาเลยมีบล็อกทองนะครับผมโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ล้ม ห้ามให้ล้อพังนะล้อพังนี่ไปต่อไม่ได้ มันล้อนี้ก็เป็นล้อตอนอีเวนต์น่าจะช่วงคริสต์มาสนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้หาไงแต่ตอนนั้นผมหาไปเยอะมาก มาโอ้โหโอ้โหล้อพังแน่ ชึบ ชึบชึบโหโอ้เฮ้ยล้อหัก ล้อหักเลยจะล้อหลัง เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะล้อหลัง แน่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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันเหลืออยู่ล้อละอันเดียวเนี่ยเราจะไปยังไงเนี่ย อันนี้แค่ถอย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  ต่อไปข้างหน้า ปับ ปับปับปับ ปับโอ้โห โหดมาก โหดมาก โอ้ล้อพังเรียบร้อย ท่านผู้ชมผม reset ตัวเลยก็แล้วกันมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองแบบใช้กล่องสมบัติเนี่ยให้มันผ่านไปจริงๆแล้วเราจะพาผลโกมุโกมุเนี่ยไปยันเส้นชัยนะ อาชีพเดี๋ยวขอเสกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะพาผลโกมุเนี่ยไปยันเส้นชัยนะก่อนอื่นเลยขออนุญาต กินลูกอมก่อนฟึบโอเค เราจะพาผลโกมุไปยันเส้นชัยด้วยการติดไอพ่นแล้วกัน โอ้โหขึ้นชื่อด้วยผมแล้วต้องใช้ไอพ่นนะ ฟาร์มเร็วมาก ไหนเก้าอี้วะนี่เก้าอี้นี่วางไว้ตรงไหนดี โอ้โหหน่วยกล้าตายก็ต้องอยู่ข้างหน้าเลยดิครับ คือเป็นหน่วยกล้าตายอ่ะ โอเคผมปรับผิดปุ่มผมปรับผิดปุ่ม ปึ๊บปึ๊บ เอาไปตัว Z ผมถนัดตัว Z นะมันกดง่ายดีอะถนัดมือ ปู เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ข้ามมาโคตรไกล โอ้โหข้ามมาโคตรไกล อะไรกันเนี่ย มันข้ามมามันข้ามมาแบบข้ามมาหมดเลยอะแล้วมันจะได้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห นั่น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  ไอพ่นพังไอพ่นพัง โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเราพา ผลโกมุดีไหมเนี่ยทำไมสีเป็นอย่างนี้ล่ะเรากดเก็บก่อน ช็อป เรียบร้อย easy แต่ว่ารอบนี้เราได้เงินน้อยมากนะเพราะว่า จำได้ปะแบบเหาะทะลุด่านมาเลยอ่ะเหาะทะลุด่านมาแบบเหาะมาไกลเลย <laughs> โอเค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 เดี๋ยว ฟิงได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ ปุ๊บ โอ้ <laughs> ได้เงิน142เท่ากับคนไม่มีคูณ2พอดีเลยประมาณนั้นนะเดี๋ยวเอาใหม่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  เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึงนะผมอยากจะลองอะไรดูนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ปั๊บนี่อย่างนี้ นะแล้วก็ไหนเก้าอี้อ่ะไหนเก้าอี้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 เก้าอี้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  อย่างนี้ แล้วก็ไหนร่มชูชีพอ่ะคือผมชอบร่มมากเลยนะร่มมันเป็นไอเทมใหม่ที่มาแล้วรู้สึกมันเฟี้ยวอ่ะ ปึ๊บ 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 เอามันยืดไปได้อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ประมาณนี้เดี๋ยวหนึ่งนะลูกอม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 เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าปุ่มก่อนแล้วกัน ตั้งค่าเก้าอี้กับไอพ่นเนี่ยเป็นตัว Z ตั้งค่ากับร่มเป็นตัว X แล้วกัน
Okay.
ไปเลยนะเดี๋ยวตั้งค่าเอ้ยผมตั้งค่าผิดปุ่ม ไอพ่นต้องเป็นตัว Z ดิตัว Z ตัว Z นี่ตัว Z ต่อไปก็ฐานะของร่มเนี่ยไว้แบบเวลาจังหวะตกเนาะก็เป็นตัว X เอ้ยจะเฟี้ยวสักแค่ไหนกันเชียว ตืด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 ฟู เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน <laughs> มีร่มจริงวะนี่ทำไมมันเร็วจังวะ พุ่งโคตรเร็ว พุ่งโคตรเร็วตกแมป ร่มไม่ได้ช่วยอะไรเลย พุ่งโคตรเร็วเดี๋ยว มีอะไรบ้างอะ มีอะไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไหน แล้วถ้าเกิดทำเงี้ย ไม่เลยนะผมขอ ไหนลูกอมวะไหนลูกอมอ่ะ นี่เจอละ แล้วก็ ไอพ่นด้วย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเลย โคตรเท่ โคตรเท่ ได้หนึ่งนะ โอ้เท่จริงเท่จริง แล้วผมขอลองให้ดึงให้ตึงๆดิชึบ เฮ้ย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  ชึบชึบแล้วดึงฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยอ๋อ โอ้ยยิงไอ้พ่น อ่ะ อะไรวะเนี่ยตกเฉย <laughs> ตกเฉยเลยโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับกล่องที่ใส่ผลโกมุโกมุหรือว่าผลยางของ luffy นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยหรือว่าคนไหนเนี่ยอยากจะให้ทำอะไรอีกเนี่ยฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเห็นแจ้งเตือนแล้วรีบมาเม้นเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันไปละบ๊ายบาย